หลังจากที่เราติดตั้งตัวดึงเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วเราก็ตั้งสายสลิงอะไรเรียบร้อยนะครับความตึงพอเหมาะนะครับผม จากนั้นเราจะมาติดตั้งกล่องกันนะครับ กล่องตัวนี้นะครับ ที่ให้ไปของจริงจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงกับดำนะครับต่อเข้าขั้วแบตธรรมดาครับ สีฟ้าของเราจะต่อเข้าบวกนะครับสีดำจะต่อเข้าลบนะครับ ใส่ปุ๊บมีหางปลาไปให้ครับขันใส่ได้เลยครับผม ไม่ต้องเปิด ติดเสียบได้เลยครับ พอขันเข้าแบตปุ๊บเราจะเสียบได้เลยนะครับผม เสียบอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสายตัวเนี้ยเราอาจจะเจาะมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับแต่พอดีผม รีบทำให้ดูครับเลยไม่ได้ทำ เดี๋ยวส่วนตัวนี้นะครับขันเข้าเหมือนรถทั่วไปเลยนะครับติดตั้งได้ตัวนี้จะแถมไปด้วยนะครับอยากจะติดก็ได้ไม่อยากติดก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบกันนะครับผมเราจะเริ่มลองปิดเบาะนะครับ ปิดเบาะ คราวนี้เราจะลองกดรีโมทนะครับ เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรมาก ติดตั้งปืนเสร็จนะครับตั้งสายสลิงนะครับเราก็ต่อกล่องนะครับเข้ากับแบตเตอรี่แล้วเราก็เสียบปลั๊กนะครับ เข้ากับตัวปืนนะครับแค่นี้นะครับเสร็จใช้งานได้เลยนะครับเอิร์ธปิด ปิดนะครับเราจะลอง อันนี้ <laughs> ทดลองให้ดูนะครับ เลยไม่ได้เจาะไม่ได้อะไร โอเคเรียบร้อยนะครับ